เช็ค เช็ค เอา
คือถ้ากดเต็มตีนมันก็มาแล้วนะ
ใช่ นิสัยเหมือนรุ่นเดิมเลยอ่ะ
อืม
คือ
อืม
รอบออก
ครับคุณผู้อ่าน headlightmag ดอท คอม ทุกท่านนะครับ Jimmy ธนเทพธนเนรสายกลับมาพบกับคุณผู้อ่านอีกครั้งหนึ่งกับคุณแพนพันสวัสดิ์ไพฑูรย์พงศ์ Commander Cheng เมื่อสักครู่นี้ก็คงจะคร่าวๆก็คงพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่า
สวัสดีครับ
Accord สองพัน เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อัตราเร่งหลังจากที่คุณแพนขับมาในช่วงระยะสั้นๆ คุณแพนคิดยังไงบ้างเอ่ยจัดไป อืม
คือก่อนหน้าที่จะได้ขับเจ้าคันนี้นะฮะก็เคยได้ลองขับตัว
อืมฮึ
สองจุดศูนย์ Body Gen เก้า แล้วแต่เป็นการขับไปประมาณในเขตเมือง
อ่า
ซึ่งมันทำอะไรไม่ค่อยได้มาก
อืม
แต่พอสัมผัสได้แหละว่าแม่งไม่ได้หนีกับรุ่นเดิมอะ
อือฮึ
แล้วพอขับจริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ ก็คือถ้าเกิดสมมุติไม่ได้กดคันเร่งเต็มๆ
อือฮึ
มันจะรู้สึกว่าช่วงออกตัวมันเหนื่อยๆ หรือแม้กระทั่งกดคันเร่งเต็มเนี่ยก่อนที่รอบจะถึง ห้าพัน นี่ก็ไปแบบเออความรู้สึกเหมือนสั่งพิซซ่าแล้วเพิ่มชีสอะแล้วดึงพิซซ่าออกมาแล้วชีสมันยืดอืดแต่พอ ห้าพัน ปุ๊บ โอ้โห ดึง ดึงแล้วดึงสนุกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่เทคเปิดเหมือนพวกเครื่อง บี สิบหก เอ อะไรพวกนั้นนะเว้ยอย่าเข้าใจผิด
อ่าฮะ
มันไม่ใช่เทคเปิด ห้าพัน แล้วแอ๊ดอะไรงั้น
ไม่ใช่ ถูกต้องอืม
อ่า แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บ รอบมันก็จะเลี้ยงอยู่ในช่วงประมาณช่วงรอบกำลังตลอด มันก็จะไหลขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือ Accord สองจุดศูนย์
อืม
พอนั่งกันแค่นี้ผมกับ Jimmy แล้วทำอัตราเร่งในช่วงเมื่อกี้นะครับ
อืม
ความเร็วช่วงเข้าเส้นได้ใกล้เคียงกับตัว สองจุดสี่ เทคที่นั่งสี่คนเลย
อืม อ่า เพราะฉะนั้น
<laughs> แสดงว่าเครื่องเนี้ยจริงๆไม่กระจอก
จ้ะ
แต่เพียงแต่ว่าความรู้สึกเวลาขับช่วงช่วงที่รอบไม่จัดอะช่วงรอบต้นกับกลางมันไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนตัว
อืม
สองจุดสี่
อืม อ่า เพราะฉะนั้น
อืม
บอกตัวเลขให้คุณผู้อ่านได้ทราบกันไว้ก่อนนะครับว่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเราทำได้อยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เก้า วินาทีโดยประมาณนะฮะ อัตราเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปดจุดแปด แปดจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแอบแอบทำได้ไวกว่าตัว Accord สองพันสี่ร้อย ซีซี อยู่ประมาณ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดนล็อกทั้งคู่
อืม ถูกต้องนะจ๊ะ
แล้วเป็นการล็อกโดยการหลีกคันเร่งด้วยอันนี้
ถูกต้องจ้ะ
มันเป็นตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้ว
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็สิ่งที่น่างงก็คือ ไอ้รุ่น สองจุดสี่ เนี่ยจะถูกล็อกด้วยความเร็วที่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ วะ
มันเป็นไปได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วทั้งคู่ถูกล็อกความเร็วที่ความเร็วเท่ากันเพียงแต่ว่า มาตรวัดความเพี้ยนของแต่ละคันมันอาจจะต่างกันหรือเปล่าวะ
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ อืมว่าแล้วข้างหน้าของเราก็คือเนินครึ่งคันเร่งแต่ก่อนจะถึงเนินครึ่งคันเร่งเขาบอกก่อนเลยว่า พวงมาลัยเหมือนกับตัว สองจุดสี่ นะจ๊ะเบาไว
ไว
นะฮะพวงมาลัยนี่แบบไวไว ไวไวต้มยำกุ้งมากอะ
อ่า
มาดูครึ่งคันเร่ง
ลอง
ฟรึด
อ่าครึ่งหนึ่งปฏิบัติ
ครับ
อ่า ลงให้ตอนนี้สังเกตฮะ
ลง ลงเกียร์ให้นะฮะ
ลองสังเกตพอช่วง สี่พันห้า นะฮะ อ่า สี่พันห้าร้อยเป็นต้นไปนะฮะ
มาใช่ มาใช่
นี่ผมไม่ได้เพิ่มคันเร่งอะไรนะผมก็เลี้ยงมาไว้เท่าเดิมแล้วครับ
มาใช่จ้ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ไม่มันยอดเนิน ยอดเนินเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
โอ้โห ใช้ได้
เนี่ยซึ่งสังเกตดูนะ
อืม
พวกรถที่ ตัวใหญ่แล้วเครื่องค่อนข้างเล็ก ถ้าได้เกียร์ช่วย
อืม
มันจะมาจบยอดเนินที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่แหละ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
ทีนี้ เรื่องสมรรถนะผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณคิดว่ารถขยาดขนาดใหญ่ๆขยาดคืออะไร
ขยัน
ขนาดใหญ่ๆอย่างนี้แล้วเครื่อง
<laughs>
สองจุดศูนย์ จะอืดผมก็บอกเลยนะฮะ คุณกระทืบมาเถอะกระทืบไม่เต็มตีนมันก็ไปไวเท่าแจ๊สเท่าซิตี้แหละ
อืม
นาฬิกาบอกได้
ถูก
ยิ่งถ้าเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไวกว่าแจ๊สไวกว่าซิตี้
อืม
เพราะนั้นเรื่อง สองจุดศูนย์ อืดไม่พอ แต่พอขับแจ๊สแล้วอุ๊ยแรงพออันนี้มึงคิดไปเองล้วนๆนะครับอันนี้เราก็ต้องมาดูส่วนอื่นดีกว่าสำหรับราคา
ถูกต้อง
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นยังไงบ้างอะไรหายไป
Paddle Shift หายไปก่อนนะอย่างแรก
ไม่มีฮะ
ต่อมาก็เป็นระบบเบรก ซี เอ็ม บี เอส นะครับ พร้อมกับ Radar Cruise Control หายไป แต่ยังมี Cruise Control มาตรฐานมาให้คุณอยู่
มีมาให้ครับ
นะจ๊ะ อ่า ระบบนำทางผ่านดาวเทียม Navigation System ให้มาเหมือนเดิม พร้อมกับจอทัชสกรีนนะฮะ อันนี้ให้มาเหมือนเดิมเลย
ตกลงอ๋อคันนี้มีมีเนวี่นี่เพราะนั้นถ้ามีเนวี่ไม่ใช่รุ่นราคา
นี่ นี่
หนึ่งจุดสองเก้าเก้า ล้าน
เป็น หนึ่งจุดสาม เท่าไหร่
เป็นเป็นบวกไปอีกแสนสองอ่ะ อ่าบวกไปอีกแสนสองก็เป็นเท่าไหร่วะกูตกเลขไว้ หนึ่งจุดสี่ล้านกว่า
หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ประมาณนั้นไปดูเอาเอง
อ่าแต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาไอ option ตัวนี้ไม่เอาเนวี่เหลือ หนึ่งจุดสองเก้าเก้า ล้านนะครับ
ตำแหน่งของ Air Digital แยกฝั่งก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับซึ่งผมกำลังคิดว่า
ครับ
ตำแหน่งมันคุ้นๆตายังไงพี่ลึกเหมือนกับเคยเจอตำแหน่งช่องสวิตช์แอร์แบบในแบบนี้ใน Lexus ซี ที สองร้อย เอช ยังไงไม่รู้ แต่ผมชอบนะ
อืม
เพราะว่ามันถูกเลื่อนลงมาจากตรงนี้ขึ้นมาข้างบน มันมองเห็นง่ายขึ้น และต่อให้คุณจะ operate กับมันยังไงก็ตาม ก็ยังสามารถจะขึ้นบนจอด้านบนได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า
อ๋อต้องบอกนิดนึงนะครับว่าระบบนำทางของ Accord นั้นทั้งทุกรุ่นนะครับ คุณกดปุ่ม Info ตรงนี้นะฮะ คุณสามารถจะเช็คข้อมูล สภาพการจราจรได้นะครับ เหตุการณ์จราจรแบบเรียลไทม์ได้เช่นเดียวกันนะฮะ นี่เลยอ่านะครับ คุณสามารถจะเช็คการจราจรแออัดได้นะครับอ่าอะไรระหว่างแยกเทคโนสี่แยกพหลนะฮะ เช็คได้หมดเลยนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างค่อนข้างไวและอัปเดตดีนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ แล้วก็มีบลูทูธมาให้ มีระบบโทรศัพท์มาให้ได้ใช้งานกันด้วย จะเร็วไปไหนนะฮะ โอเค เอ่อนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ Lane Watch หายไป
ใช่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไม่มีกล้องฉายให้ดูแล้ว
ไอ้กล้อง อ่า ไม่มีนะครับ มีอะไรอีกล่ะที่หายไปอ่าถุงลมนิรภัยจริงๆด้านข้างก็มีมาให้นะ แต่ม่านถุงลม
ม่านไม่มีไม่มีม่านเพราะว่าถ้าเป็นม่านเนี่ยต้องเป็นตัว
ม่านไม่มี
สองจุดสี่
ถูกต้อง
นะครับ แล้วก็นอกนั้น
อ่า
มองจากภายนอกนะฮะสิ่งที่จะแตกต่างจากรถเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรก็คือ
หรอ
อ่าไม่เดี๋ยวนะ
อืม
สองจุดสี่ Tech เท่านั้นที่ได้ล้อสิบแปด
ถูก
แต่ถ้าเป็น สองจุดสี่ ตัวอื่นเป็นล้อสิบเจ็ดซึ่งเหมือนกับตัวนี้ยางสองสองห้า ห้าสิบเหมือนกันหมดแต่
อืม
มันคือไอไฟ Daylight ครับ Daytime Running Light
อืม
ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ จะมีทุกตัว
อืม
สองจุดศูนย์ ไม่มีสักตัว
อืม
อ่าแล้วก็ มีอะไรล่ะข้างนอกมันดูต่างกันเท่านั้นจริงๆนะพอมาข้างในก็
อ่า
ถ้าไม่พูดถึงตัว สองจุดสี่ Tech ซึ่งเป็นตัว High Option เนี่ย สิ่งที่จะต่างกันคืออะไร สองจุดสี่ ตัวไม่ Tech ก็จะยังมีระบบเปิดไฟเลี้ยวแล้วมีโชว์กล้องหลัง
อ่าใช่
อ่าแต่ สองจุดศูนย์ ไม่มี
อืม
พูดง่ายๆนะครับ
สรุปหายไปด้วยอย่าลืม
เอ่อ moonroof นั่นก็จะมีเฉพาะตัว สองจุดสี่ Tech
ออลลี่นะจ๊ะอ่า
อ่า เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะคุณโอเคกับอัตราเร่งของมัน คุณโอเคการไม่มี moonroof คุณโอเคกับการไม่มีเนคือตัวนี้ผมว่า ไม่ต้องไปมีก็ได้เพราะคุณมี navigation สิ่งที่ได้แถมมาคือ hard disk
อืม
คุณจะต้องจุอะไรเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอก็คงไม่จำเป็น
อืม
ถ้าคุณอยู่ได้กับสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะแล้วก็อ่าไม่มีม่านแอร์แบ็ก
อืม
ที่เหลือก็คือคุณจ่าย หนึ่งจุดสองเก้าเก้า ล้านเนี่ยประหยัด ประหยัดกว่ารุ่นตัวท็อปนี่หลายแสนนะแต่ประหยัดต่างกันชนิดเอาไปซื้ออีโคคาร์ได้
อืม โอ้โห
จริงๆจริงเพราะตัวท็อปเท่าไหร่
โอ้ขนาดนั้นเลยเลยทีเดียว
สองจุดสี่ Tech เท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด ล้านใช่ไหม
อืม
อ่านี่หนึ่งจุดตีซะ
ถูก
หนึ่งจุดสาม ล้านต่างกัน ห้าแสน บาทซื้ออีโคคาร์ได้
อืม
อ่าให้อีไออีโคคาร์ที่เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
อืม
นะเพราะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์การใช้เงินคุณลองไปคิดเอาเองแล้ว
อืม อืม
Jimmy คิดว่าไง
อืม